การปฏิบัติการ HANG UP จากตำรวจไซเบอร์ได้นำมาฉับพลันสืบเนื่องจากคดีการหลอกลวงที่มีลักษณะเฉพาะเริ่มต้น จากการเป็นฝ่ายเร่งรัดหนี้สิน ธนาคารกลุ่มคนร้ายใช้อุบายการโกหกเกี่ยวกับข้อมูลบัตรเครดิตองค์เหยื่อเพื่อหลอกให้โอนเงินโดยเจ้าหน้าที่ไซเบอร์จับกุมกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาตินี้ที่ตั้งฐานฝั่งกัมพูชาซึ่งหลอกลวงเหยื่อให้โอนเงินตรวจสอบโดยใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าและข้อความขู่เข็ญเป็นเครื่องมือ บทความข่าวข้างต้นเล่าถึงการจับกุมหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์อาฉิ่งพร้อมทีม สิบสอง คนที่มีบทบาทในการหลอกลวงเหยื่อและฝ่าฝืนกฎหมายในคดีฟอกเงินโดยมีการสืบสวนและติดตามข้อมูลจนได้พยานหลักฐานมากมายเช่นการเหยื่อละเมิดสิทธิและถูกทำร้ายทางกายการใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าเพื่อคุกคามและการซื้อข้อมูลส่วนบุคคลจากบริษัทเอกชนในการดำเนินคดีนอกจากนี้ยังมีการยืนยันการประกอบอาชญากรรมด้วยข้อหาที่หลากหลายเช่นการเป็นซ่องโจรการฉ้อโกงและการฟอกเงิน การสืบสวนยังพบว่ามีการใช้ข้อมูลปลอมแปลงและการนำเข้าข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เพื่อประโยชน์ส่วนตัวซึ่งทำให้มีความเสียหายแก่ประชาชนจำนวนมากเรียกร้องการยุติการกระทำอาชญากรรมข้ามชาติด่วนและต้องการการพิจารณาในศาลอาญาโดยเร็วพร้อมทั้งเรียกร้องการติดตามการขายข้อมูลส่วนบุคคลออนไลน์อย่างเคร่งครัด